ไป
มานี่กูถีบมึงก็ได้นะสมิงบ้า
เฮ้ยเล็กเพื่อนทำอะไรวะ
ใครวะ ใคร
เฮ้ยนี่ไป
นี่ไปมาทำอะไรเฮ้ย
ไอ้เฟิร์นนี่ไป
ไปมัน
เฮ้ย
ไอ้ฟนดูเลย
ไอ้เฟิร์นโดนแล้ว เพื่อน
ไปเล็กกลับบ้าน
มึงไม่ใช่เอกมึงไปเลย
กูบอกให้มึงกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เล็ก
อะไรวะ
ไปกลับบ้านได้แล้วติว
เฮ้ย
เฮ้ยแต่
ติวรู้ชื่อหมดเลย
เขารู้จักชื่อเราหมดเลยนะเว้ย
ใช่
ไปกลับบ้านได้แล้วมืดแล้ว
แล้วฝนก็ตกด้วย
ทุกคน แปลกๆแล้วอะตอนนี้
เฮ้ย ไอ้เล็กกูมีอะไรพิสูจน์ให้ปะ
ฮะ อะไร เออ เอาไฟแช็กโยนลงไปดูไหม
กลับบ้าน
เราไม่รู้ว่าว่าเอกหรือ เป็นเอกจริง
พี่เอก
ๆ หรือเปล่า แต่รูปร่างเนี่ยเป็นหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อาจารย์
อาจารย์มึงเบา
เฮ้ย
ไอ้เล็กไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้เล็ก
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ทำไมเหมือนอาจารย์เลยวะ
ไอ้คนที่มันมาจะกินกูนี่แหละ
คนนี้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย ไม่ใช่อาจารย์เหรอวะเนี่ย
ดูดิ
ถ้าเป็นอาจารย์ก็อย่ามาแบบนี้นะอาจารย์